วาเวกฮอตดาวยิงป้ายแดงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยสาเหตุที่เอริกเทนฮากเลือกดึงตนมาร่วมทัพปีศาจแดง พร้อมแจงที่มาของการเลือกเสื้อเบอร์ ยี่สิบเจ็ด ลงล่าตาข่าย วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ความเคลื่อนไหวหลังจากที่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจัดการคว้าตัววาเวกฮอตกองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ ล่าสุดเวกฮอตได้ออกมาพูดถึงสาเหตุที่เอริกเทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัดสินใจเลือกดึงตนมาร่วมทีมนั่นก็คือการเพรสซิ่งวิ่งไล่บอลในแดนหน้านั่นเอง ผมคิดว่าการเพรสซิ่งเป็นจุดเด่นอย่างหนึ่งของผมโดยเฉพาะตอนที่ไม่มีบอลเพื่อกดดันคู่แข่ง และมีความกระตือรือร้นนั่นเป็นสิ่งที่ผมสามารถทำได้ และนั่นก็เป็นสิ่งที่เอริกเทนฮากต้องการที่จะเล่นด้วยเขาอยากให้เล่นด้วยความดุดันเขาอยากให้ไปสูงสุดในสนามพยายามแย่งบอลกลับมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ และผมคิดว่าผมสามารถช่วยทีมได้ในเรื่องนั้นเวกฮอตกล่าวนอกจากนี้เวกฮอตเผยสาเหตุที่เลือกเบอร์ ยี่สิบเจ็ด กับแมนยูด้วยว่าแน่นอนผมมองเบอร์ที่ว่างหรือพร้อมให้ใช้งานนั่นแหละ สอง กับ เจ็ด บวกกันแล้วได้ เก้า มันเป็นเบอร์ของกองหน้าตัวเป้าต้องขอบคุณอเล็กเตนเลสด้วยตอนนี้เขาถูกยืมตัวอยู่ผมบอกว่าเบอร์เสื้อนี้มันมีความสำคัญสำหรับผมและเขาก็ไม่มีปัญหาอะไร